เอาคุยแฟนทอมเข้าหัวกระเด็นเลย
นี่ก็สร้างยังเล่นเล่นยังกากเล่นจะสร้างยัง
เอาคืนหน้าอุ้ยมีอีก
<laughs> เอาคืน
Spike down A.
อุ้ย อ้า โอ้ยเอวหัก
เจ็บ มาก
เฮ้ย โดนโอ้โห
ฉันไม่โดนกูก็จะเล่นตัวกู
Reloading. Cutting their vision.
ไม่ไม่บูทไม่บูท พี่เจ็บถือมีดอยู่ กดติดอะไรวะผ้าใบ อุ้ยอะไรวะ
Spike down B.
ยิง โดนตัวมันหนึ่งนัด แชมเบอร์ คมไปไหม โอ้โคตรคมอ่ะ
มันสุ่ม มันยิงสุ่มเข้ามาได้ยังไง แฮก
อุ้ย
อะไรวะ
Spike down B.
ครู
Last player standing.
ระวังพีหัวเสร็จ
กูลองมากูลองมา
เมื่อกี้พี่เซฟเห็นกระสือ
กูลองมา
Flawless.
มันเละมึงไปเป็นกลางที่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา จะเข้าไปก่อนจะเข้ามา
One enemy remaining.
เลนไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
แถวนี้แหละ
ไม่ได้ดูอยู่นะเนี่ย
โตเทรดป่ะ
ไปอยู่วะ
ไปหายไปแล้ว
ไป
อืม
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อแม่งเข้ามาเนียนนี่เอง